พอตัวซื้อ58มันออก57พอตัวซื้อ 57มันออก58บัดที่นี่ตัวซื้อตั้ง57
เออ
58มันออก59บัดนี้
เอาครับผม เอาครับ
เป็นจังไดยกสองซ้ำไป
สวัสดีครับผม เอาสวัสดีแม่สมพร
หวัดดีหวัดดีหวัดดีมหาเฮง
อ้าวครับ ครับผมสวัสดีคุณแม่สมพรครับ
จ้า
เป็นจังไดเนาะ
เป็นจังไหนล่ะไป เป็นจังไหนไปอยู่ทงทั้งไหนเดี๋ยวนี้
อ่า
ง่ายเนี่ย
อยู่หน้าพุ่นละแม่เอ้ยตัดเข่าอยู่พี่ละตัวตาดตัวตาดด้วยนี่
โอ้อยู่นะ
กินข้าวเที่ยงกันเลย
เนี่ย
<laughs> พักกินข้าวเที่ยงกันเลยสิโทรหาแม่สมพรเป็นจังไดที่พ่อได้กำตักเทียเถอะดิ เสียงขาดขาดหายหาย
เออ กะเสียงมันขาดขาดมันเป็นจังไหนบู้มือนั่นน่ะเสียงอ่ะ
อ่า อ้าวมื้อนี้สิชัดเจน
มือนี้เสียงดีมือนี้เสียงดีไปบัดเนี่ย
เสียงดีอยู่แม่
ไอ้มหาเฮงจำมือนั่นได้บ่
มื้อใดเนาะบาด
ไอ้เพื่อที่ไปดอนปู่ตาไอ้ที่โตเว้ากันว่าแล้วว่าขันห้าขันแปดแม่นบ่
โอ้ ครับ
เออ
<laughs> ว้าย
นำบ่ทันจักเที่ย
มันสิเป็น
มันแม่นบ่ล่ะมือนั่นล่ะ
โอ้
เอามันออกแล้ว59เสยแม่
น่ะ
เออ แล้วมหาเฮงนึกบ่ได้เด้เนี่ย
ครับ
ที่ดอนปู่ตาที่ตกไปมื้อนั่นน่ะแล้วเขาสร้างพ.ศ.
อ่า
59เลยเด้น่ะ
โอ้แมนครับผมแมนแมน
เออ ที่นี่มื้อนั่นน่ะสมพรเข่าข้างๆเนาะบ่ได้เข่าข้างหน้าแหม
โอ้ด้านข้าง
นี่นะเบอร์
มื้อนั่นน่ะ พอคุณถึงไปจอดรถข้างแล้วเข่าข้างเลยบ่มาเข่าข้างหน้า
โอ้ ครับ
แต่ปกติน่ะยังว่าโอ้ยพอเราออก59มันเป็นจังซี่ซื้อ57ออก 58ซื้อ58ออก57บัดนี้มันบ่ออกมันออก59มันว่า
เออ อ่า
เอา
<laughs>
ที่นี่ หนูว่ามันสิไป59อยู่เด้50มันก็ไปแล้วนี่
โอ้
บ่แม่นปู่แล้วสิให้เห็นบ่
อ่า เพราะว่า
ใจว่านะ
เออ
50ก็ไปแล้วเมื่อคืนนี่ไปลาว
ครับ
เอาคือว่าจังซั่น
อืม
คือว่าแบบ ว่า6-7 ปี พอจะไปเมืองลาวจัก6-7 ปี
ครับผม
อ้าว คือแต่ว่าไปลาวไปลาวหนูนั่นน่ะเรา เว้าอยู่น่ะมันมีความหมายบ่จะว่าไปลาวเห็นบ่
โอ้
50ก็ไปลาวอีกละโอ้ยไปเฮ็ดแนวไหนล่ะไทยมันสิมาหยังบัดนี้
อ่า อ่า <laughs>
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันอยู่เด้
โอ้
กะเว้าตามภาษาคนมักเลขเนาะมหาเฮง
ครับผม ครับ
จ้า ตามภาษาคนมักเลขเมื่อคืนนี่ผัดว่าพ่อเอ้ย ลูกก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว50บักหลาย
ครับ
อ้าว ผัดซื้อมาแล้วคือไปแนวนี้คือไปออกลาวลางเสยจังสั่นวะ
อ่า
แล้วลูกจิไปทางไหนล่ะพ่อลูกจิไปทางไหนบอกล้างแน่ว่าไปหยังจิไปบ่ถือเด้นี่ 50มันไปแล้วว่าซั่นว่าตัวว่าเมื่อคืนนี้ตัวคิดจะซื้อ
ครับ อืม ครับผม
กราบไหว้แล้วก็นอนเนาะบ่ได้โตก็บ่ได้มีหยังดอกที่จะไปซื้อได้บ่มีหยังที่จะซื้อได้มีแต่นอนกับความฝันซื่อๆ
โอ้
ที่นี่พอนอนไปแล้วฝันยังไงอีกเนาะฝันว่า จักมีไผมาฮ้องบอกว่า
โอ้
มาฮ้องบอกแต่ก็บ่ได้เว้านะเลขออกแล้วก็บ่ได้ว่านะ
ว่าจะไหน
บ่ได้เว้าคำนี้
<laughs>
ฝันอยู่ดีๆว่าไง424ว่าซั่นว่าอ้าวคือมาแนวนี้อีกเนาะว่า
หือ ว่าสั้นเนอกบ้านนี่
ไปวิ่งซื้อเลยไป
อาจารย์ว่าเพราะว่า50มันไปแล้วแล้ว
เออ
พอเลยฝีเข้าใจบ่ฝีแล้วไปบ่ถึง
ไปเบิดละแม่17ก็ไปเลขทูบเนาะ เลขทูบก็ไปแล้ว อืม50ก็ไปแล้ว
เออ
<laughs> เออ
ถ้าว่าพูดถึงว่าไผสิไปหยิบไปจับไว้แน่ตอนนี้สมพรว่าไปเอา59ไว้ดีกว่าว่ะ
โอ้59ติแม่
เออไปเอา59ดีกว่า
อืม
เพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี่ เว้าก็เว้าคือคนบ้าเลขก็คิดไปแล้วเนาะ
ครับ
เออผัดความฝันเมื่อคืนผัดว่าจังซี่
อ่ะ
ความฝันเมื่อคืนว่า424เพราะว่าเมื่อคืนสมพรว่าพอเอ้ยลูกไปบ่ถูกดอก
อืม
จักว่าฝันอีหยังผัดจำบ่ได้แต่เลขไปจำอย่างแม่นเลย
โอ้
2อยู่กลาง4ประกบข้าง
โอ้หาบตัวน่ะ
ที่มันหามเพราะหยังเพราะว่ามื้อนั้นมหาเฮงที่ว่าสมพรฝันมื้อนั้นมันมีแกบแม่นบ่
ครับผม
มันมีแกบแล้วไอ้ซองสี่เหลี่ยมนั่นน่ะมันมีสองซองเด้ไอ้สี่เหลี่ยมนั่นน่ะมันมีเป็นขี้เถ้าหรือเป็นถ่านก็บ่จักอยู่ฝั่งนึงแต่มันตัดเคิ่งไว้
ครับ
มันมาคนละซองที่ว่าสี่ซองนั่นน่ะ
อืม
ที่นี่ในความฝันยังฝันเห็นบักหมอนั่นมันมักซื้อเลข24สมพรบ่ใส่ใจกับมันแล้วนะเนี่ย
โอ้แมนแมนแมน
ไอ้เลข ก็บ่ใส่ใจก็มันเลยบัก24นี่จะลืมเข้ากูไปแล้วบ่ได้สนใจลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อมาจักใบ
อ่าอ่า ที่ว่า
ไปฟันทงแต่50อ้าวไปฟันแล้วมันคือมาออกลาวเสยว่ะ
เออ โอ้จำได้แล้วบาดนี้
เออ
อืม
จำได้บ่ที่ว่าบัก
อ่า
หมอที่ตายไปนะสมพรฝันมันมักซื้อเลข24สมพรก็บ่ใส่ใจกับมันนะ
เออ ครับผม
เออที่นี่เมื่อคืนนี่ผัด เห็นหวยลาวออกก็เสียใจเนาะ
เออ
เพราะโตบ่แม่นคนเล่นแบบว่า ไปเล่นหลายปานนั้นมันบ่มีเงินซื้อดอกกติทาเอาไว้ซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะ
ครับ <laughs>
ซื้อก็ซื้อมาแล้วเด้บัดนี้
อ่า ไปหอบมาแล้ว
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วก็เอามันไปทางไหนมันพาเป๋บ่คือจังได
อืม
สิพาเป๋คือ63นั่นติ
อืม
เออ
อืม
จังหวะเนี่ยมาฝันอันเดียวนี่แหละมาฝันว่า424
อืม
แต่ว่าบ่เว้านะว่าเลขออกแล้วหรือว่าเลขนะก็บ่เว้าแต่มันออก
อ่า
แล้วเจ้าจำได้บ่ที่ตอนนั้น สมพรฝันว่าท้องฟ้ามันฮ้อง06ขนาดที่มันออกแล้วออกอีกออกเป็นออกตายสมพรบ่ถือจักเทื่อเด้นั่นน่ะ
เออ
ที่ท้องฟ้ามันฮ้องน่ะ
อ่า
อดีตเก่าที่โตเคยสัมภาษณ์กันน่ะนะ
ครับผม
เออ อันนี้มันเป็นแบบเดียวแต่มันบ่แม่นท้องฟ้าฮ้องเด้
โอ
มันมีคนมาบอกว่า4
้
2 4ว่าซั่นว่า
โอ้
ฮ้องคักฮ้องแน่แต่ว่า
<laughs>
มันก็อันนี้มันความฝันล้วนๆอ่ะ เออก็ฝันอันเดียวนี่ล่ะ
เออ
ก็นึกในใจโอ้ยตัวนี้บ่ได้จับมาเพราะไป
โอ
เนี่ย
้
ที่นี่เรื่องกับเรื่องจริงเนาะเรื่องจริงสมพรกับขับรถออกมา
ครับ
ไปเฮ็ดงานบ้านแล้วจะเที่ยงแล้วเว้ยมื้อนี้เป็นวันหยุดคือจะแล่นรถบ่ดีดอก
อ่า
สิไปขี่รถเล่นๆก่อนพันวะ
อ่า
แต่งตัวออกมาขี่รถใจเย็นๆมา เลยเสี่ยงทายในตัวเจ้าของเนี่ยเสี่ยงทายมาว่าไปฮู้บ่
อืม
พอลูกอยากฮู้เด้อ เลขงวดนี้มันสิออกตัวใดให้รถคันนั้นอยู่ต่อหน้าลูกที่รถลูกเห็นรถคันแรกรู้มื้อนี้ว่าซั่นว่า
อ่า อ่า
อันนี้บ่แม่นฝันนะอันนี้เรื่องจริง
อ่า
ขับรถออกจากซอยมาปั๊บ คันมอเตอร์ไซค์ทั้งหน้าทั้งหลังบ่เอานะพอต้องเห็นต่อหน้าเลยโตคนมักเว้ากับปู่ว่าเถอะ
ครับ
มักท้าทายปู่ว่าแต่เถอะ
<laughs>
ว่ามันเป็นบ่แม่นมันเป็นแบบชีวิตจิตใจของโตที่จะคุยอยู่กับปู่จังซี่ทุกมื้อนะ
อืมครับ
เออโตก็เลยว่าพอ ตีบ่ถือดอกพอเอาคักๆทะเบียนรถคันที่มันจะออกมานี่
อืม
บังเอิญโตออกจากซอยปั๊บ โตก็ขี่ตรงมาไอ้ห่ารถคันนั้นมันเป็นรถส่งของเนาะ
อ่า
ขี่ออกจากซอยพลาดเลี้ยวตัดหน้าตรงออกมาพลาดตรงก็ได้มาแฮงดอกเพราะตัวล้อเบิ่งตัวล้อเบิ่งทะเบียนรถ
อ่า
ทะเบียนรถอีหยังเอา
เนี่ย
4259 เจ้าว่า
โอ้
บ่อยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ยมันคือว่าคักแท้กับฝันเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เอา42แม่นบ่59พัดว่า
เออ
แล้วเราจำได้บ่ที่ไปไหว้ปู่ปั๊บที่เราบอกขันห้าขันแปดมันบ่ออกไปออก59เสยอยู่ห่า
อ่า
เหมือนกับเราเตือนแล้วนะ
อ่า
เตือนแล้ว สะกิดแล้วสูก็บ่เอาก็แล้วแต่สูไป58 57อยู่หั่น
เออ
ว่าบ่ เอา
อืม
เป็นไปได้เบิดเดมันของจังซี่มันแน่ที่ไหนล่ะ
เออ <laughs>
ไปมักอันใดก็จัดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ความฝันกับความจริงเป็นจังซี่ ให้คิดพิจารณาเอาก็บ่แม่นคนให้เลขแม่นดอกนะ
เออ
เจ้าของก็ยังลังเลลังเลอยู่
อ่า
ลังเล50นี่ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเลขออก50มาผัดว่ายายพรพาเป๋ได้ยายสมพรพาเป๋คนที่ซื้อ50พาเป๋ก็ตัดสินใจกันไปกันมันเองตัว
เออ
มักตัวใดก็จัดเอาตัวถ้ามัก424ก็จัดเอาแต่ข่อย ถ้าถามว่ามักนี่ข่อยมักอยู่424เนี่ยเพราะว่าหยังเพราะว่ามันฝันน่ะมันฝัน
ครับ
มันมีหลังสี่เหลี่ยมมันบ่
อ่า
แล้วไอ้หลังสี่เหลี่ยมมันแบ่งครึ่งซั่นเด้มันใส่สองอย่างน่ะในหลังน่ะ
อืม
มื้อนั้นไข่เว้าบ่เบิดซื่อๆ
โอ้
มันเรามันอยู่สี่มุมอ่ะอ้าวอยู่สี่มุมมันเหมือนกับหามบ่จะว่า
ครับ หามแม่
เออมันอยู่สี่มุมนั้นแล้วมันแบ่งครึ่งแต่ว่ามันบ่ดีอย่างเดียวคือว่าตัวฝันเห็นแกบ
อ่า
คำว่าแกบมันบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
<laughs>
มันจะตีไปว่าแกบนี่นะมันแกบของเรื่องใด
เออ
ถ้าว่า เออ
เออ
นี่ละ
กินเกียดบ่
มัน แปลตรงนั้นแต่ถ้าตัวจิตแปลไปอีกมันแปลอะไรเนี่ยใครยังแปลบ่ออกเลยแกบงูอยู่ว่าเก่านี่นะ
<laughs> เออ
โอ้ ก็บ่เคยฝันมันเลยแปลบ่ออก
อืม
แปลบ่ออกแล้วก็มาบอกตรงๆแล้วเด้424ก็เอาซะแม่
โอ้
เอา
อ่า
เขาบ่อั้นเขาบ่อั้นซำเด้โตนี่
ที่ <laughs> โอ้แม่ได้ยินเต็มหูเลยเป็นบ่
เออ
โอ้
โตก็ไป424 442หวย
เออ
ไม่ง่ายตัวน่ะ
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกลับไปทั้งสามประตูเลยเด้อมัน
อืม อืม
ถือรางวัลที่หนึ่งมาก็ไหว
อ่า
ม่วนตัวสองใบนั่นก็หลายเติบอยู่เด้
อืม สาม สามที่นั่งขั้นแล้วว่าต้องอะไรมากมาย <laughs> เออ
หนูก็ยังว่าเมื่อวานนี่ที่มหาเฮงถามว่าที่มักเลขปู่มีตัวไหน
อ่า
ความมักเลขปู่ ตัวไหนที่เราให้มาออกมาแล้วเหลือ68ตัวเดียวตอนนี้
โอ้เหลือ68
เหลือ68
ไม่แน่
ที่ยังบ่ออก
อืม
แล้วก็720 3ตัวแค่นั้นหวยเหลืออยู่แค่2ตัวนี่นอกนั้นออกมาหมดแล้ว
ครับผม
ที่ ช่วง2 ปีที่เราให้มาเนี่ยออกมาหมดเหลือ2ตัวนี่ที่ยังบ่ออก
เหลือ720กับ68
เหลือแค่2ตัวนี่
ที่ยังไม่ออก
แต่ว่า68นั่นก็เอาลอตเตอรี่มาแล้วน้อยนึง
อ่า
แต่50ไปเอามาหลายโพดสงสัยจะเอาไปคืนบ่
<laughs> ออกมาหลายแล้วเจ๊50เออ
โอ้ย สงสัยจะได้เอาไปคืน05บ่ได้มาจากใบดอกเด้
<laughs>
มา424อีกแล้วบัดเนี่ย
โอ้บ่แน่ละสามตัวเลยเด้ดิแม่ สามตัวเลยนะนี่ อ่า
เพิ่นบ่อั้นพร้อมเอาซะเป็นหยังพี่น้อง
อ่า เอาซะไปหยังว่าสั้นพี่น้อง
เขาบ่อั้นเด้ตัวนี้
อืม
ซื้อหม้องใดเขาก็ยิ้มอยู่
เออ <laughs>
เขาบ่ว่าหยังเด้ตัวนี้ซื้อมาสูเขาสิว่าอยู่ตัว
เออ ตาม ตามสบายเลยเตี้ย
ตามสบายเด้อสิว่าตัว
<laughs> เออเอาไม่
เอามีหยังถามก็ถามมาเด้อสิให้แต่สมพรเว้าผู้เดียวเด้
อืม เอา <laughs> ก็บ่มีหยังหรอกแม่เอ้ยก็อยากได้ยินเสียงอัน FC อยากได้ยินเสียงแม่สมพรนี่ล่ะเป็นจังได เพราะว่า
แต่ว่าตั้งแต่มื้อนั้นมาที่ว่าไปจากปู่มาเนาะ
อ่า
ไปจากปู่มาแล้วก็ที่มาฝันที่เราฝันนั่นน่ะ ก็มีส่ำนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็เห็นหวยมันออกเมืองลาวเนาะที่ปู่เราเว้าน่ะ
อ่า
เมืองลาวอีหยังนี่น่ะมันไปแต่ลาวอีหลีว่ะ
วัน
โตละนึกบ่ได้มันออกแล้วจังนึกได้เด้เดี๋ยว
วันที่21บ่ วันที่21เพิ่นสิไปลาว ถ้าตัว วันที่21จะไปลาว
ก็ออกแล้วดิ
6-7 ปี อืม
เออ แต่ 67สงสัยบ่มีไผเอาเลยวะนี่
นี่ <laughs>
สงสัยเพิ่นเราสิมาเตือนอีกบ่สมพรก็ไปทางอื่นไปอีกนะ
เออ เออ บอกไปเล่าวก็ออกไปหมดแล้ว24ก็เพิ่งออกไปได้แม่ต่างประเทศก็ได้
อืม 24
เอามันออกอีหยังอีกล่ะ24
นะ 24ก็ออกเล่าวนี่แหละ วางเมื่อวานเมื่อก่อนคือกันนี่แหละ
เออ เอ
อ่า
อ ก็ตัวบ่ได้เว้าแล้วเขาสิฮู้นำบ่ล่ะ
อืม อืม
ก็แต่ว่ามันเว้าไปแต่มื้อนั้นเด้เนาะที่ว่า บักคนนี่มันมีชีวิตอยู่มันมักซื้อเลข24ตัวก็เว้าอยู่เนาะ
แมนครับแมน
แต่ว่าตัวบ่จำตัวจำแต่50เนาะ
50อ่า
เออ
อหยัง
เออ
ทะเบียนรถ อ่า แล้วก็บ้านเลขที่6อหยัง6/4 614เนี่ยทับ4 6/4
เออ6ก็6/4
อ่า ทับมันบ่แน่เด้
มื้อนั้นก็ออก 14เต็มๆเลย
<laughs>
6ก็6/4
อ่า
ที่ว่าตัวว่าแกบมัน94อะเนาะ
<laughs> ครับนั่นละที่แม่ให้มานะ
เออ เออกับบ่มีฝันอีหยังเพิ่มเนี่ยแต่94ยังบ่ได้จักใบเลยดีว่า
เออ อ่า
โอ้ยฝันก็บ่ซื้อคือกันเด้บ่แม่นว่าถูกเด้เว้าได้แต่ละทีมันก็
ว้าว อื ม
ลืมมันก็มักตัวอื่นไปอีกแต่เด้แต่มันฝันใหม่อ่ะ
อื ม
ตอนนี้ฝันใหม่ก็มามัก
อืม
424 เพิ่นว่าเออ
เอาเขียนนะ 424
นี่ล่ะ 24พร้อมบ่
เออ
424
424
กับ50นั่นแหละ
อืม
ที่
เอา59ซะไป50ทิ่มซะ
ว่าย50 59พร้อม50ก็เก็บมาแล้วไม่แน่แล้วแม่เอ้ย50หักแต่ว่า ปู่ทองมาเพิ่นสร้างรูปปั้นเนี่ยเพิ่นก็สร้างพ.ศ. 59นั่นแหละ ก็คือจังเหรียญนั่นแหละเหรียญปู่ตาก็ปี59ที่เพิ่นสร้างมาน่ะ
เออ เอา ถ้าว่าสิให้ฟันธงมื้อนี้ไขว่าพี่เอา
อ่ะ ว่าจังไดแม่
ใจข่อยนะ
เอามาหาเรื่องใครว่องก็ได้
จาก59มันซื้อยากซื้อมัน56ซะไปหยัง
โอ้
เขาสิบ่หวงอีกว่ะ
สิ
เพราะว่าปู่เราเว้าคำแต่ว่ากลับมา
เบิดบ่เลย
56กลับหัวก่อน
บัดนี้เลขมันต้องมีตัวใดกลับแบบใดแน่ไหม
อืม
กาแดงไว้นี่ กาแดงไม่จะใจด้วย
เออ
กลับหัวกลับ
เออ
ถ้าแม่จะฟันมือนี้
พูดถึงนะ
ครับ
พูดถึงว่ายังสมพรออกมาเมื่อนี้เนาะทะเบียนรถน่ะ
อ่า
4259
ทะเบียนรถ
ออกมาอันนี้บ่แม่นความฝันเนาะความจริงที่สมพรแบบสมพรเว้ากับปู่ว่าเถอะไปสมพร
ครับ
ส่วนมากที่ เหมือนกับคุยกับปู่นี่คือคุยกับคนมีชีวิตอยู่เลยว่าแต่เถอะ
โอ้
แต่ว่าเราบ่คุยกับสมพรจักเที่ยดอกหนา
ครับ
สมพรคุยผู้เดียวเนี่ยนะคือคนบ้าเนี่ย
อืม อืมทะเบียนรถ4259
เออ
อ่า
4259
ครับผม
คือว่าโตฝันเมื่อคืนแล้วว่าความฝันเมื่อคืนน่ะมีคนมาฮ้องบอก424
424ได้ยินเต็มเลยพี่น้องเด้อ
อันนี้คือความฝันเลย
อ่า
แต่ทีนี้พอโตออกมาจากบ้านเมื่อเนี้ยโตออกมาทำมาหากินของโตนี่แหละ
ครับผม
แต่ว่าบ้านพอออกมามันอยู่ในสวนมันบ่ค่อยมีรถ
ครับ
ก็เลยเว้าหยอกปู่พ่อเอ้ยเอาตัวใดแท้เอาบ่ถูกดอกพอเลยเว้าอันนี้ความจริง
อืม
เอาบ่ถูกดอกให้รถออกมาดูทะเบียนรถคันแรกที่ลูกสิเหลียวเบิ่งมันเป็นตัวใด
ครับผม
สมพรมักเว้ากับปู่เหมือนกับท้าทายเราไอ้งวด60นั่นแหละ
อืม ครับ
เหมือนสมพรว่าพอเราให้ลูกถือที่ ถ้าลูกถือถือว่าพ่อแน่น่ะแบบเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
บ่ได้ว่าจิท้าเราบ่อยๆดอกนะบ่แม่นว่าจิท้าจิร้องดีกับเราบ่แม่นนะเพียงแต่ว่าแบบว่าตัวเอาบ่ถือเนาะตัวบ่มีอันใดไปยึดเหนี่ยวว่าจะเอาจังไหนนะ
อืม ครับ
ตัวก็เลยเว้าพอ มื้อนี้ขอคันแรกเด้อที่ลูกสิปะทะเห็นทะเบียนมันน่ะ
อืม
ว่าลูกสิได้จับถือว่าสิเอาตัวใด ก็เลยไปเห็นรถคันนี้มันสิออกมาจากซอยฟับมาตัดตาสมพรเลยฟับเลยเอาโอ้ยมึงมาคักแท้วะ
เออ
ออกมาสักหน้าก็ได้มึงก็ออกมาแห้งแท้วะ
เออ
เบิ่งเกิ้งเลยแม่
<laughs>
4259คักโพด้
โอ
59ก็ตรงกับเหรียญพอดี
เมืองเกิงเลยเจ้
เรื่องปาฏิหาริย์มันจะเป็นแบบนี้อีหลีนะมหาเฮงถ้าเกิดถ้ามันบ่ออกต้องทำใจนะพี่น้องเอ้ยไผกับบ่ฮู้หรอกว่ามันสิออกหรือบ่ออก
อ่า ครับ
4259
อ่า มันก็อยู่ในหันแล้วพี่มันก็มีตัวเดียวตัวแม่เนาะ
ที่นี่เหมือนกับว่าถ้าตัวจะซื้อ559พูดถึงเนาะ 50ตัวตัดแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับ
ทิมไปเบิดแล้วว่าแต่เถอะ
อ่า ครับ
57 58นี่ทิมเบิดแล้ว
อ่า
50ก็ทิมแล้ว
อ่า
เอา 59เอา59ถ้ากันก็56เท่านั้นล่ะไป
<laughs> อ้าว
เออ
อืม
แล้วต้องตัดทิ้งไงเพราะตัดได้ตีมันหลายเอามันได้ซื้อเนาะ
มันหลายเตี้ย
เออมันหลาย
อืม
เอาซ้ำนี่โลดที่นี่บ่มีหยังมาดอกบอกอย่าฝันอีกเถอะมันสิหลาย
เออ
บ่ต้องฝันแล้วปิดซะบัดนี้
อืม อืม
มันสิสับสน
ครับผม
เออ จังๆแค่นี้พอ
อืม เอาพี่น้อง
เออมีก็มีซ้ำนี่แหละถ้าสมพรนั่นก็จะเอาซ้ำนี่ล่ะ
อืม อืมเอาพี่น้องเนาะฝากตอบไปที่